สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ปูสดๆปูไข่เยิ้มสดๆมานะคะ เราจะมาทำเป็นแกงเผ็ดเกาหลีค่ะ ก็มีกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็ผักของเราก็จะมีพริก มีต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นถั่วงอก เห็ดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่มเติมด้วยกระเทียมค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาทะเลนะคะ ปลาทะเล ตัวใหญ่ซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำเดือดๆมาทำวิธีแกงเผ็ด ปลาหรือว่า 해물탕สไตล์เกาหลีพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำค่ะในปริมาณที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไป ก่อนอื่นแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียม นี่ก็จะเป็น ชิงคันจัง ตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปตามที่เราต้องการ อของเราจะใส่เป็น อันนี้จะเป็น กุ้งหมักเกลือนะคะ ใส่กุ้งหมักเกลือลงไปด้วย เพิ่มความอร่อยค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่เกลือแทนค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกที่ เขาแถมมาใน แพ็คปลานะคะ แต่ถ้าไม่มีก็เป็นกุจูจังธรรมดาค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆนัวๆสดร้อนๆอร่อยค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไป เราจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็หั่นหัวไชเท้า หั่นหัวไชเท้า ชิ้นโตๆหน่อยค่ะ หัวไชเท้าเยอะๆจะได้อร่อยค่ะ โอเค ใส่หัวไชเท้าลงไปพร้อมกันกับอ่าปลา ใส่หัวไชเท้าลงไปก่อน หัวไชเท้าต้องให้สุกนะคะถึงจะอร่อย แล้วก็ใส่ปลาลงไปน้ำเดือดๆใส่ปลาลงไป โอเค ปลาเป็นปลาทะเลค่ะ แล้วก็ ใส่ลงไป โอเค จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของเห็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเกาหลี เป็นเซซูมิโพสดนะคะ ใส่ไป อืม โอเค เตรียมเห็ด เสร็จ อ่า แล้วก็ พริกตัวนี้ไม่เผ็ดนะคะ เอามาจิ้มกับ น้ำพริกอร่อยค่ะ รสชาติเหมือนกินผักสด แล้วก็เพิ่มเติม แล้วก็หอมหัวใหญ่ โอเคค่ะ ส่วนตัวนี้เอาไปลงต้มพร้อมกันกับเนื้อปลาเลยนะคะ เพราะว่าเขาสุกยากมากค่ะ น้ำเดือดๆแล้วก็จะเอาลงให้เขาสุกเลยนะคะ ถ้าไม่สุกเขาจะแข็งนะคะ ต้องให้สุก ถึงจะอร่อยค่ะ โอเค มาดูกันค่ะ ของเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของ ผักลงไปค่ะ เติมเห็ด แล้วก็ หอมหัวใหญ่ พริก ลงไปก่อนนะคะ อยากให้นัวเพิ่มมากขึ้นใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็เขาจะมีความนัวในตัวค่ะ เนื้อปลาของเรา สุกฟูเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มเติมด้วยเอาปูลงไปค่ะ ใส่ปูลงไป แล้วก็กุ้ง ล้างเรียบร้อยเอา ไส้เขาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆ ทั้งกุ้งทั้งปูใส่ให้หมด โอเค ใส่ผักลงไปเยอะๆ จะได้อร่อย แล้วก็ทำการปิดฝา รอตักเสิร์ฟค่ะ เพิ่มเติมด้วยเต้าหู้ค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปด้วย เพิ่มความอร่อย โอเค เมนูวันนี้ เมนูเต็มหม้อค่ะ เมนูอาหารสไตล์เกาหลีค่ะ ซดเผ็ดๆแซ่บๆ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 해물탕 เมนูสไตล์เกาหลีใต้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกๆบ้านค่ะ